สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเข้ามารับชมช่องของเยอร์ chanal นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่กำลังจะเปลี่ยนนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครๆหลายๆคนนะครับ ก็ มาดูกันเลยครับ ครับสำหรับผ้าเบรกตัวนี้นะครับ เป็น อะไหล่แท้นะครับซึ่งผมซื้อจากศูนย์บริการนะครับก็ราคาอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ อะไหล่แท้จุดสังเกตก็จะ มี part นะครับตรงรุ่นนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์หก สี่ห้าห้านะครับ ขีด เค วี บี ขีด ที ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ไอ นะครับ ก็ ใช้ของแท้นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ อะไหล่แท้มันจะอายุการใช้งานมันก็จะยาวนานกว่านะครับ ก็สังเกตจาก ตัวเดิมนะครับผมก็ ตั้งแต่ออกรถเลยนะครับก็ประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มันมันหมดสภาพแล้วนะครับ อะไหล่เก่า จานก็เริ่ม เริ่มลายแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะถอดตัวนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เบอร์สิบสอง นะครับสองตัวนี้นะครับ ที่จับชุด ชุดปั๊มนะครับ ก็ ดึงออกเลยนะครับ เพราะว่าเรา ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับเวลาถอดมามันจะ ง่ายนะครับ ถ้าเราถอดน็อตตัวนี้ทีหลังนะครับมันก็จะ กินแรงแล้วนะครับก็แนะนำให้ถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ดูสภาพครับ ก็ ถอด น็อต ถอดขายึดนะครับขายึดผ้าเบรกตัวนี้นะครับ ก็ ใส่จระบีนะครับเข้าไปนะครับ เพื่อเวลาประกอบจะได้ง่ายๆนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะมา ดันนะครับ ลูกนะครับลูก ลูกปั๊มนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ส่วนผมก็ ใช้แรงกดนิดนึงนะครับ โอเคแล้วครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการประกอบนะครับก็ ใส่ ขายึดชุดปั๊มเบรกเข้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยผ้าเบรก ก็ ใส่ยึดให้มัน ขึ้นรูปก่อนนะครับแล้วก็ ประกอบเข้าเลยนะครับ ขันพอตึงมือก่อนนะครับ ค่อยล็อกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มา ล็อกเบอร์แปดข้างล่างครับ แล้วค่อยมาล็อก เบอร์สิบสองข้างบนนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็มา ไล่นะครับ ไล่น้ำมันนะครับ ให้มัน ตึงมือนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ เป็นการรีวิวนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรก CLICK หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ก็ฝากเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่กำลังจะเปลี่ยนนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ ก็หากท่านผู้ชมท่านไหนมีข้อสงสัยหรือ อยากให้ช่องของ เยอร์ chanal นะครับ มารีวิวเปลี่ยนอะไหล่ตัวไหนให้ดูกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ